ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี เก้าร้อยสิบหก ตอน หลวงปู่สวงเนรมิตของขวัญให้กับผู้ที่ศรัทธา ปาฏิหาริย์เป็นฤทธิ์อัศจรรย์ที่เกินกว่ามนุษย์ธรรมดาจะกระทำได้ มีเพียงแต่ผู้ที่ปฏิบัติขั้นสูงอย่างเช่นพระเกจิต่างๆเชื่อว่าท่านคงจะได้ยินมาบ้างแล้ว เหมือนดั่งหลวงปู่สวง หลวงปู่สวงมหามุนีเทพดาบส ที่ธุดงค์บำเพ็ญเพียรอยู่ตามป่าจนสำเร็จ แต่หากมองเพียงภายนอกจะไม่มีใครรู้ได้เลยว่าท่านบำเพ็ญจนสำเร็จญาณชั้นสูง คนส่วนมากจะรู้ไม่ได้เห็นได้เจอปาฏิหาริย์ของท่าน เหมือนดังที่คุณสุพิษที่มีความศรัทธาหลวงปู่เพียงแค่เมื่อไม่นานมานี้เอง แต่เธอก็ได้พบเจอกับปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ หลายต่อหลายครั้งแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภเรื่องของหายแล้วได้คืนเพราะว่าขอกับหลวงปู่ แต่ที่น่าตื่นเต้นมากก็คือ ของที่เป็นของหลวงปู่มาปรากฏเองอย่างน่าอัศจรรย์ แล้วของสิ่งนั้นคืออะไรแล้วมาได้อย่างไร เรามารับฟังเรื่องราวจากคุณสุพิษกันเลยครับ เออคุณสุพิษอยู่ที่ไหนฮะ
อ๋อหนูอยู่พระประแดงค่ะสามแยกพระประแดง
อ๋อ อ๋อก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่
ใช่คุณอริชัยป่ะคะ
ครับผม
อ๋อหนูเดิมทีอ่ะ บ้านเกิดเลยอยู่สุรินทร์นะคะ
อ๋ออยู่สุรินทร์ก็ดินแดนหลวงปู่สวงเหมือนกัน
ค่ะ แต่ว่ายังว่าอะไรเนาะสมัยก่อนแม่เขาพาเข้ากรุงเทพแถวบ้านอ่ะบ้านก็แต่ก่อนมันยังไม่เจริญก็
ครับ ครับ
น้ำท่วมมาทำนาไม่ได้ก็มาทำกินในกรุงเทพ ไม่ได้รู้จักหลวงปู่มาก่อนเลยไม่เคยได้ยินไม่เคยรู้จักเลยค่ะ
อืม เหรอเอ๊ะคนสุรินทร์น่าจะรู้จักบ้าง เข้ามากรุงเทพหลายปียังฮะ
โอ้แม่พามาตั้งแต่อายุสิบสองสิบสามอะค่ะ เออมาโตในกรุงเทพมามีครอบครัวในกรุงเทพอะค่ะ
เหรอ
จ้าก็เลยไม่ได้รู้จัก
เออคุณสุพิษนี่เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยเออ รู้จักหลวงปู่หรือว่าดูอะไรจากไหนที่รู้จักกับหลวงปู่สวงได้อะ
อ๋อ หนูอ่ะชอบดูพญานาคมั่งดูดูพระตอนนั้นจะดูพระเออใน ยูทูบ อะค่ะพอดี
อ๋อ
ดูประมาณเดือนหนึ่งอ่ะก็เลยเอ๊ะมีภาพพระแก่ๆพระแก่ๆผอมๆขึ้นเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็แวบมาในในโทรศัพท์เราอ่ะจะ
เหรอ อืม
ขึ้นมาให้เราเห็นเนี่ยหนูก็เลื่อนผ่านหนูก็เลื่อนผ่านที่
ตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้จักนะฮะ
ไม่รู้จักเลยค่ะไม่รู้จักว่าหลวงปู่สวงหนูก็เลื่อนผ่านประมาณสองเดือนหนูก็ว่าเอ๊ะทำไมพระองค์นี้ขึ้นมาให้เราเห็นบ่อยจังเลยก็เลยกดดูสักหน่อย
ครับ
เออพอกดดูแล้วท่านเป็นพระทางศรีสะเกษทางทางสุรินทร์อ้าวมันทางบ้านเรานี่หว่าโอ้ยหนูหนูดูหลายคลิปเลยหนูเปิดดูเรื่อยๆเรื่อยๆ <laughs> แล้วพอหนูหนูดูได้สองคลิปสามคลิปอ้าวเกิดความว่าพระแบบนี้มีด้วยเหรอ
อืม
ว่าเออเขาเขาไม่ยึดติดกับอะไรมีแต่ท่านให้ดูเจตงเจติอะไรหนูเห็นน่ะ
อืมอืม
ว่าเออมีมีแต่ท่านให้เนาะน่าสงสารจังเลยทำไมหนูอยู่สุรินทร์แต่ก่อนหนูไม่เจอหลวงปู่หนูอยาก
อืม
ถ้าหนูเจอหลวงปู่นะหนูก็จะเอาซื้อข้าวปลาหรือทำข้าวไปถวายหลวงปู่อยากเห็นหลวงปู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้หนูมีความศรัทธาหนูเลยพี่หนูก็เลยไปไปที่แผงพระตรงเออ
เออ
แถวบ้านหนูมันเขาจะเรียกว่าพระประแดงอาเขตเนาะ
อ่าฮะ
อืมก็จะเขาจะมีแผงพระแต่วันพุธนะมีแน่นอนแผงพระ หนูก็ไปเลยหนูว่าพี่มีหลวงปู่สวงไหม เขาไม่สนใจหนูหนูก็ไปอีกร้านหนึ่งออกพี่มีหลวงปู่สวงไหมมีน้องบอกมีอ่ะองค์เนี้ย รุ่นรุ่นเออข้าวอะไรนะข้าวทิพย์อะไรนี่แหละ
ฮะ อ๋อข้าวทิพย์
จ้ะ
ข้าวทิพย์รู้สึกจะเป็นวัดว่าเออวัดป่าพลานเพชรไหมใช่ไหม
อ่ารุ่นข้าวทิพย์ หนูไม่ได้ดูเลยหนูเอาไปใส่กรอบเดี๋ยวนั้นเลย
เหรอ เหรอ
หนูไปใส่กรอบร้อยหนึ่งหนูว่าบูชาเข้ามาเขาบอกสองร้อยจ้ะสองร้อยก็เอาก็หนูหนูก็ไปบูชาเข้ามา
อืม อืม อืม
ก็ไปใส่กรอบตรงนั้นเลยเขามีใส่กรอบร้อยหนึ่งทั้งหมดสามร้อยหนูมาหนูก็ไปใส่สร้อยไปใส่สร้อยอีกร้อยกว่าบาทร้อยเก้าสิบประมาณนี้แหละ
อืม อืม อืม
เสร็จแล้วหนูก็มามาดูแล้วหนูก็เกิดศรัทธาหนูก็ ไปร้านถ่ายรูปเลยค่ะ
เหรอ
ร้านถ่ายรูปให้ให้เขาถ่ายออกมาให้หนูก็เอามาเอามาใส่กรอบเขาใส่กรอบให้ด้วยก็บุหนูก็เอามาบูชา
ไปปริ้นรูปหลวงปู่สวงอะเหรอไปปริ้นออกมา
จ้า จ้าหนูหนูก็หนูแคปเอาไว้แล้วหนูก็ไปไปที่ร้านถ่ายรูปเขาก็ทำให้หนูหนูบอกหนูทำไม่เป็น
อ๋อ อืมอืม อืม
ช่วยหน่อยเขาก็รู้สึกว่าจะร้อยกว่าบาทนะคะร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทนี่แหละ
แล้ว แล้วชัดไหม
ชัดค่ะชัดมีตรงนั้นจำเป็นเหมือนเหมือนผ้าลายๆอ่ะเหมือนผ้าลายๆองค์นั้นเลยค่ะ
เหรอ อื
เออเป็นเหมือนดอกไม้ผ้าลายๆเป็นดอกไม้ดอกไม้ท่านรู้สึกว่าท่านยังไม่แก่มากหรอกค่ะ
ม อืม
อืมน่าน่าจะกลางๆคนช่วงรูปรูปองค์นั้นอ่ะ
อืม
หนูก็เอามาบูชาหนูก็เอาดอกไม้เอาอะไรมาหนูเอาไว้ในห้องนอนหนูเนาะเพราะว่าเออบ้านหนูก็แคบแล้วลูกเต้าก็อยู่ห้องใครห้องมัน
อืม อืม
ก็เสร็จแล้วก็ หนูก็บูชาท่านหนูก็จุดธูปบางทีหนูก็ขอโชคขอลาภมั่งกันดูใน ยูทูบ มาแหละพี่ตามภาษาหนูแหละเนาะ
อืมอืมอืม อืม
ก็เออหนูก็ฝันเลยพี่หนูฝันหนูฝันว่าเจอพระเป็นพระหนุ่มนะ
เหรอ อืม อืมอืม
ยังไม่แก่พอหนูหนูจุดธูปหนูก็ขอโชคขอลาภเป็นพระหนุ่มยังไม่แก่ที่แรกเดินเดินมาหนูหนูเป็นคนตีหวยแบบปัญหาไม่เป็นอ่ะเดินมาสององค์
<laughs> อืม
เออเดินคู่กันมาสององค์เสร็จแล้วก็มีมีหัวคนห้อยออกมามีมีหัวหัวน่ะคือว่าพระเดินไปสององค์ใช่ไหม
หัว เออเออเออ
แล้วมีหัวห้อยออกตรงคอนี่หัวคนห้อยออกมาเอ๊ะจะตียังไงงวดนั้นนะพี่งวดนั้นมันออกสองแปดห้าพี่พระสององค์ก็สองเนาะ
อืม
ออกแล้วหนูถึงได้ตีเป็นไงพี่
เออ
สององค์ก็สองแล้วถ้าถ้าพระแก่ก็ต้องเป็นเก้าพระหนุ่มก็แปดเนาะ
อืม
เออแล้วหัวห้อยออกมาหัวก็ห้าพี่สามตัวตรงๆเลย <laughs> หนูตีไม่เป็นท่านให้หนูอ่ะ
<laughs> อืม เหรอ
เออแล้วต่อมาลูกชายหนูมันมันดื้อเนาะมันชอบอายุสิบห้าสิบหกเนี่ยเขาชอบไปเที่ยวบ้านเพื่อนไปตอนกลางคืนโอ้ยเราก็เป็นห่วงจะทำยังไงเนาะเราเราก็มีพระหลวงปู่แล้วเนาะเสร็จแล้วเราก็อยากได้อีกองค์หนึ่งก็ไปที่แผงพระแหละเออองค์นี้เขาให้หนูเขาบอกว่าแปดร้อย
อืม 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 โอ้โหทำไมแพงจังองค์นี้
ไม่รู้หนูเอาหนูไม่ต่อเลยพี่
เหรอ
เออ เออแปดร้อยก็แปดร้อยเขาบอกเนี่ยเขารอเจ้าของอยู่เป็นพระองค์ดำๆมันไม่ใช่มันมันเป็นเหมือน
อืม เป็นเหมือนรูปหล่อหลวงปู่หรือเปล่าหรือไง
ใช่ใช่ใช่รูปหล่อพี่รูปหล่อเออหนูก็พูดไม่เป็น
อืม อืม
อืมเสร็จแล้วหนูก็เอามาหนูก็ให้ลูกชายให้ลูกชายหนูไปเตะบอลมาเตะบอลที่สนามบอลเข้าไปเขาเอาไปฝากเพื่อนมั่งเอาไปวางไว้มั่งเออ
อืม
เสร็จแล้วก็ว่าอุ้ยวางไว้อย่างนี้ไม่ได้นะลูกเดี๋ยวหายแล้วก็ไปใส่ต่ำๆไม่ได้นะบางที
อืม อืม
เขาชอบเอาไปใส่แบบในกระเป๋าบางทีมันจะมีรองทงรองเท้าไม่ได้นะให้ห้อยคอไปเขาบอกอ่ะหนูห้อยคอแล้วเวลาหนูเตะบอลแล้วมันมันจะ
อืม อ๋อ
เวลาเขาวิ่งนะมันจะโดนตัวเขาเขาบอกเขาเจ็บใช่มันเหวี่ยงเสร็จแล้วเขาฝากเพื่อนเขาไว้เดือนนึงก็ยังไม่ได้คืน
แต่ มันจะเหวี่ยงอ่ะ อืม อืม
เข้าเข้าเดือนที่สองมั้ง อยู่ๆเพื่อนเขาก็บอกว่าโทรมาเลยหนูก็บอกหลวงปู่เกือบทุกคืนบอกขอให้ได้พระหลวงปู่คืนนะเขา
อืม อืม
เขาก็โทรมาเขาบอกว่ามาเอาที่เนี่ยฝากไว้กับเพื่อนคนนี้นะ
อืม
ลูกลูกชายหนูก็ไปเอา ไปเอามาหนูก็บอกว่าหลวงปู่หลวงปู่จ๋าหนูไม่ให้ลูกชายแล้วนะ
อืม
หนูไม่ให้เขาแล้วนะหนูหนูกลัวไปทำหายอีกเดี๋ยวหนูหนูจะขอมาคล้องเองเสร็จแล้วหนูก็เอามาคล้องเองเนาะ
อืม อืม
พอหนูเอา คล้องหลวงปู่ก็เป็นสององค์เลยจากรุ่นข้าวทิพย์
อืม
เสร็จแล้วก็เออผ่านมาประมาณ ที่มันออกหนึ่งศูนย์น่ะ
อืม
เขาเอาไปให้อีกคนหนึ่งหนูยืนขายของอยู่เนาะเขาเอาไปให้อีกคนหนึ่งห้าใบ
อืม
ก็อีกคนนั้นเขาไม่เอาเขาไม่เอาแล้วแล้วผู้หญิงคนนั้นเขาเดินมาหาหนูเขาบอกว่าเอาไหมพี่ห้าใบ
อืม
หนึ่งศูนย์เขาบอกพอดีหนูขอหลวงปู่ได้หนึ่งศูนย์แต่งวดแรกไม่ออกจ้ะ
เหรอ อืม
พอดีงวดงวดแรกไม่ออกเนาะ ก็หนูก็เลยตามหนูตามหนูหนูก็ได้ห้าใบพี่
อืม เหรอ
<laughs> จ้ะตั้งแต่ที่ว่าหนูหนูได้ท่านมาบูชานะหนูหนูหนูได้ลอตเตอรี่บ่อยแต่หนูได้ไม่เยอะหนูได้ที่
อืมอืม
ทีละห้าใบห้าใบได้บ่อยจนหนูจำไม่ได้แล้วหนูหนูได้บ่อย
อืม
แล้วหนูก็ไปกราบท่านที่วัดเอวัดเทพสรมารามหนูพาลูกหนูไปกราบบ่อยพี่
อืม เหรอ
จ้าหนูพาลูกหนูไปกราบรู้สึกว่าจะสามสี่ห้าครั้งแล้วอะค่ะพี่
เหรอดีดีดีอืม
จ้าหนูไปกราบท่านบ่อยก็
ตรงตรงเนี้ยที่องค์องค์ใหญ่นะศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ ขอท่านนะเออใช่ใช่ใช่
เหรอ หนูหนูเอาพานครูตรง ตรงที่จะขึ้นไปไปองค์ท่านเลยที่ที่อยู่ฝ่ามืออะ
องค์ใหญ่องค์ใหญ่ใช่ไหมอ่าอ่าอ่า
องค์ใหญ่ท่านน่ะ ใช่องค์ใหญ่แล้วฝามืออ่ะก่อนที่จะขึ้นไปจะมีมีมีผู้หญิง
อืม อืมอืม
เออกลางกลางคนอ่ะ
อ่า
ขายเออ
อืมอืม
ขายเขาเรียกขันห้าขันแปดเนาะ
อ่าอ่า
จ้ะหนูก็หยอดร้อยหนึ่ง
อืม อืมอืม
หนูก็พาลูกหนูขึ้นไปก็ไหว้ท่านก็ลูกหนูก็ขอพรหนูก็ขอพร
อืม นั่นแหละ
แล้วก็หนูก็คล้องมาเรื่อยๆเนาะคล้องหนูหนูเอาติดตัวไปตลอดแล้วหนูเป็นคนขับรถไปซื้อของตอนตีสี่ตีห้าตีสี่ครึ่งตีห้าอย่างเงี้ย
อืม
ตีห้าครึ่งหนูไปคลองเตยเออแล้ว
เออ โอ้
แล้วแล้วหนูจะเล่าให้ฟังมันก็ผ่านมาแล้วเนาะมันผ่านมาเป็นปีแล้วแหละ
อืม
หนูติดตามท่านมาแต่ปีหกห้าปีกว่าพี่แล้วเมื่อเมื่อปีที่แล้วหนูไปตลาดเนาะหนูไปตลาดแล้วตรงนั้นน่ะมันจะออกจากทางด่วนเราเราวิ่งอยู่ข้างล่างใช่ไหม
อืมอืม
เราออกจากคลองเตยเราก็วิ่งอยู่ข้างล่างพอดีทางมันสวนเลนกันอ่ะ
อืม
เหมือนว่าทางมันลงจากสะพานเราก็มาทางตรงอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วมีโมอไซค์ลุงคนหนึ่งอ่ะเขาขับโมอไซค์แล้วเขาไปชนตูดรถเก๋งพี่
อืม
ชนตูดรถเก๋งแบบชนแรงจนเขากระเด็นมาหารถหนูนะหนูเห็นแล้วแหละว่าโมโมเตอร์ไซค์กระเด็นมา
เหรอ อืม
โมอไซค์ผู้ชายนะตัวสูงใหญ่ไอ้โมอไซค์เขาอ่ะ
อืม
กระเด็นมาหนูก็เบรกเลยหนูเบรกเบรกจนกะละมังอะไรหนูแตกหมดเลยกะละมังที่ใส่ไก่ใส่หมูหนูจะเอามามาขายอ่ะ
เราขับกระบะเหรอ
กระบะพี่วีโว่หนูขับวีโว่
อืม
จ้ะหนูขับกระบะหนูก็
อืม
มันแตกหมดเลยหนูก็ลงไปดูแกแก แกมาหยุดอืเหลือเหลือประมาณเออวาหนึ่งอ่ะ
อืม
เขาเรียกมือมือเราที่ที่ที่ยาวออกไปแล้วยื่นไปมันยาวใช่ไหม
อืม อืมอืมอืม
เออประมาณวาวากว่า
อืม
มาอยู่ตรง ตรงล้อรถหนูตรงข้างข้างล้อล้อรถหนูตรงที่ข้างคนขับอ่ะพี่
อืมอืม
แกมาล้มอยู่ตรงนั้นเลยถ้าหนูเบรกไม่ได้หนูก็ต้องเหยียบอ่ะพี่
เออ เหรอ
โอ้หนูก็ว่าหลวงปู่คงช่วยหนูแน่เลยหนูว่าหนูขอบคุณหลวงปู่หนูก็มาถึงบ้านหนูก็มาไหว้องค์ท่านที่หนูถ่ายรูปมาน่ะนะแล้วก็หนูก็มากราบใหญ่เลยพี่เกือบเหยียบคนตาย
อืมอืมอืม อืม
หนูว่าหลวงปู่ต้องช่วยหนูไว้แน่หนูก็ไปลงไปดูลุงคนนั้นนะหนูลงไปดูเขา
อืม เออแล้วแกเป็นไงบ้าง
แกก็ ก็เจ็บนิดหน่อย
เหรอ
แกล้มอ่ะแล้วโมไซค์ทับแล้วก็พวกนั้นที่อยู่ข้างๆอ่ะเขาก็จอดรถลงมาช่วย
อืม
พอแกไม่ได้เป็นอะไรมากเขาก็เคลียร์กับคู่กรณีเขารถเก๋งคันนั้นก็มาคุยกันหนูก็ออกมาเลย
อืม
เพราะหนูไม่เกี่ยวเนาะ
อืม อืม
แค่ว่าหนูไม่เหยียบแกเหลือนิดเดียวมาอยู่ข้างคนขับอ่ะอยู่ตรงล้อรถตรงคนขับเลยพี่
อืม อืม
นั่นแหละหนูก็ว่าท่านมาช่วยหนูไว้
อืม
แล้วหนูก็กราบท่านมาเรื่อยๆเนาะหนูก็มีโชคมีลาภแต่หนูมีไม่เยอะเนาะหนูก็ไม่มีค่อยมีตังค์ซื้อเยอะเสร็จแล้วหนูก็กราบเอาข้าวเอานมเอาอะไรทุกอย่างผลไม้เนาะหนูหนูขายของตลาดนัดพอพวกนี้หนูจะซื้อทุกวันหนูจะ หนูจะได้มาทุกวันนะคะเออ
ถวายถวายอะไรที่ถวายปู่
เออถวาย ถวายหนึ่งเอ็มร้อยน้ำ
อืม
กับข้าวหนูมีอะไรหนูก็ถวายท่านน่ะแล้วก็นมอย่างเงี้ยบางทีก็นมมะลิมั่งหนูดูใน
อืม
ยูทูบ ว่าท่านชอบอ่ะ
นะ นมสดนมข้นน่ะนะ
จ้าหนูก็ถวายกล้วยน้ำว้ามั่งพี่
อืม อืม
จ้าอย่างวันนี้อย่างวันนี้หนูก็เอากล้วยน้ำน้ำว้ามาถวายท่าน
ข้าวหลามข้าวหลาม
อ่ะวันนี้
ข้าวหลาม
เออข้าวหลามก็เคยเอาไหว้พี่
อืมแล้วข้าวหมาก
ที่หนูเจอตามตลาดนัดหนูก็
อืมข้าวหมากด้วย
ใช่ข้าวหมากหนูก็ซื้อมา
เออแล้วก็ดอกไม้
จ้าแล้วก็น้ำตาลสด
อืมใช่ดอกไม้ก็ต้องอย่าลืมดอกสะเลเต
ดอกสะเลเตหนูหามาปลูกเลยพี่
อืม เออดีดีดี
จ้าหนูก็ได้ไหว้ท่านเออประมาณสองสามสองครั้งหรือสามครั้งนี่แหละช่วงนี้มันไม่ค่อยออกดอกหนอนมันกิน
อืม อืม เหรอ
หนอนไอ้สีเขียวๆมันชอบกินนะจ้ะ
อืม
<laughs> แล้วหนูก็ขายของตลาดนะแต่วันนี้หนูหนูหยุดหนูหยุดสองวันวันอังคารกับพุธหนูหยุดจ้ะแล้วก็โอ้เจออีกก็อยู่ไปอยู่มาเนาะ
อืม
อยู่ไปอยู่มาก็เจอแหวน
เจอแหวน
อยู่ไม่เคยมีแหวนเลยค่ะเนี่ยหนูยังสวมอยู่เลยพี่เนี่ย
จากที่ได้พบแหวนวางอยู่บนหมอนซึ่งก็ไม่ใช่แหวนของคุณสุพิษ เธอได้ถามลูกถามสามีก็ไม่มีของใคร แล้วแหวนวงนั้นเป็นของใคร มาอยู่บนหมอนของเธอได้อย่างไร ที่สำคัญใครเอามาวางไว้ วางไว้เพื่อจุดประสงค์อะไร ในเมื่อคนในครอบครัวไม่มีใครรู้เรื่องเลย ติดตามกันต่อในคลิปหน้าว่า แหวนวงปริศนาวงนั้นมาเพื่อช่วยหรือทำร้ายเธอกันแน่ อีลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ